สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี เพื่อนๆช่องกกก่ามมิวสิคครับผมวันนี้ อยู่ที่งาน เพลครับผมงานลงอุโบสถวัดศรีสุดาวันบ้านสำโรงนะครับตอนนี้ช่วงเช้าๆครับผมหลังจาก ทำพิธีตักทำบุญใส่บาตรตอนเช้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ รอครับรอคน ต่างหมู่บ้านครับญาติโยม มาร่วม ทำบุญเพลครับผม งานลงอุโบสถครับผม บรรยากาศในวัดก็จะประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้โรงทานยังไม่มานะครับ รอสายๆครับ เราจะมาดูเครื่องเสียงดีกว่าครับผม คอนเทนต์ของเรา เครื่องเสียงงานวัดครับผม โรงทานมีเยอะมากเลยครับผม อันนี้แจกปุ๋ยนะครับนี่ ร้านนี้แจกปุ๋ย อันนี้น้ำปลานะ อันนี้ถวายอะไรยังไม่รู้นะครับ มีแค่ผู้สนับสนุนกับโครงการ ว่าใครจะมาถวายอะไรนะครับ อันนี้ก็จะมี เป็นขนมโตเกียวครับผมแล้วก็น้ำหวานครับผมน้องพิงครับผมอันนี้ขนมน้องพิงนะ <laughs> อันนั้นเขายังไม่รู้ถวายอะไรเขามีแค่ชื่อเฉยๆนะครับ อันนี้ก็มีแค่ชื่อครับไม่รู้ว่าถวายอะไรครับผม อันนั้นน่าจะเป็นขนมครับผม เสียงก๊อดก๊อดแก๊ดแก๊ดก็คือ มิกมีปัญหานะครับ <laughs> ตู้เป็นตู้เทอร์โบครับผม ของ Eat Audio เสียงเบาเสียงอันนี้คือ เป็นที่ mix นะครับ mix มีปัญหานิดนึงนะฮะ ครับอันนี้นอนตะแคงนะครับ นอนตะแคง เพราะว่าน้ำเข้าประจำเลยครับในตู้ของพระอาจารย์นะครับ เสียงกลางวันนี้เป็นหน้า15นะครับ3ใบตู้ทำเองนะครับตะแกรงสีฟ้า บ้านสำโรงนี่สัญลักษณ์เป็นสีฟ้านะครับ ดอกก็ให้เห็นครับผมเป็น M มบ้านะครับ หน้า15เอ็มบ้าแหลมก็ตอง8ครับผม หนึ่งตู้มีแหลม2ดอกครับแหลมตอง8นะครับแล้วก็ กลางหน้า15เป็นของเอ็มบ้านะครับ สเปคคอนนี่เป็นของทาดานะครับสเปคคอนของทาดา ระบบสายหัวสเปคคอน ตัวผู้เป็นของทาดานะครับ ครับผม กลาง3ครับผมเบส4ครับ บรรยากาศงานลงอุโบสถนะครับ งานเพล ช่วงเช้ายังไม่มีคนมาครับผมหลวงพี่ก็ จัดเตรียมพัดลมครับผม เตรียมงานมาเกือบทั้งอาทิตย์ครับผม อันนี้คือสายไม้ไว้ลิงก์เผื่อไม้สะดุดนะครับไม้ ตอนนี้จะเป็นไม้สายเป็นหลักครับ รองลงมาก็จะเป็นไม้ลอยครับผม เซียนเซอร์นะครับ CNC U789XL ระบบวันนี้เป็นระบบรวมนะครับ EQ ตัวนี้ขนาดเป็นของหลวงพี่นะครับหลวงพี่จากวัดสุริโยนะครับเอ็มบ้าครับตัวนี้ อันนี้เป็น คอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ อันนี้เป็นคอร์สอันนี้ของทางวัดเองครับ อันนี้ก็มีเป็นของวัดสุริโยครับผม ถ่านนี่กองเต็มเลยแต่ว่าใช้ไม้สาย ใช้ไม้สายแต่ซื้อถ่านก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม ถ้าใช้หมด4แพ็คนี้คือได้ประมาณ3 อาทิตย์นะครับ มันเป็นงานเน้นประกาศนะครับงานนี้ สุมพลังครับผมเป็นทันเดอร์ครับผม TD 1200 ไอช่องนี้นี่ขับแหลมนะครับนี่ช่องนี้ขับแหลม ช่องนี้คือขับมอนิเตอร์ทางโน้นนะครับ แล้วก็อันนี้คือกลาง อันนี้คือหน้าลายนี่ครับ horn นะครับ อันนี้เบส Thunder TF 4000เราจะไปดูมอนิเตอร์ครับ มอนิเตอร์วันนี้ก็ใช้ 4 ตัวเล็กๆครับผมนี่ครับผมมอนิเตอร์หันไปทางกองอำนวยการหนึ่งนะครับผม หันเข้าศาลาหนึ่งของฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ก็หันเข้าศาลาเต็มๆครับผม มีสองใบเหมือนกัน หันเข้าศาลาหนึ่งแล้วก็หันเฉียงไปทางโรงครัวนะครับโรงครัวอยู่ด้านนู้นนะครับ แล้วก็ศาลาหลังใหม่ครับผมฝั่งนั้นเป็นอุโบสถนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมเก็บงาน เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปงานลงอุโบสถวัดศรีสุดาวันบ้านสำโรงนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมให้กับทีมงานกกก่ามมิวสิคด้วยครับ คลิปหน้าเราจะพากันไปเจอที่งานอะไรครับผม ก็น่าจะเป็นงานเกี่ยวกับงานกฐินนะครับผมเดือนหน้าเป็นงานกฐินนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม